กัดแล้วผู้ชม อืมโดนครับโดนใกล้ๆเลย โดนครับ โดนครับ นี่ครับโดนนะครับ ยกขึ้นมาเลย สวยครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ ไซส์สวยอยู่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยมันนะครับ เราจะปล่อยนะครับตัวนี้ครับ เราจะไม่เอาไปกินนะครับ ไซส์สวยนะครับ เราจะปล่อยกันเลยครับ แล้ว